รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอบทุกข้อสงสัยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
นิทานพี่บีเนี่ยนิมิตขึ้นมาเองหรือว่ารู้สึก
<laughs> นี่ถ้าไม่ใช่พี่ก้องนี่ไม่มาออกมาพูดเรื่องนี้นะ
ถ้ามีคนที่ตายแต่ไม่รู้ตัวเองว่าตายแต่มีความแค้นความโกรธอยู่เขาจะรู้ไหม
แต่ในปีนี้เราจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้างคะ
อันนี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องรุนแรงมากๆของปีนี้
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max ไปสิเร็วๆไปขึ้นรถ
รถสวยแบบนี้หนูอยากนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถไปนานๆเลยนะคะ
แหมตะลึงเลยใช่ไหมล่ะคะเพราะบอกก่อนนะคะว่า New Isuzu D-Max Highlander ค่ะห้องโดยสารเนี่ยอารมณ์ใหม่เป็นการดีไซน์ผสมผสานกันระหว่างความเท่ความสปอร์ตและความหรูหราไว้อย่างลงตัวมากเลยที่สำคัญเทคโนโลยีนี่รอบคันจะขับไปเส้นทางไหนพี่ก็มั่นใจใครๆก็ชมว่าสวย
อืมชมว่าพี่ก้องสวย
อันนั้นมันแน่นอนค่ะแต่รถเนี่ยสวยกันอยู่แล้วไปขึ้นรถไปเลยค่ะไป
<laughs> อาไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บ
สวัสดีค่ะสวัสดีคีรับ
สวัสดีค่ะ มาถึงกันอย่างรวดเร็วนะคะ ประดุจกับ เอส โอ เอส เลย เพราะว่าที่นี่คือนาถาคาเฟ่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ หมอบีทูตสื่อวิญญาณนะคะ ช่วงนี้มีแต่คนพูดถึงหมอบีหมอบีหมอบี ใน Twitter ก็มีแต่คนพูดถึงหมอบี
คือ ถูกต้องแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านนาถาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นสาขาที่สองอยู่ที่ตึกเล่าเป็นง้วน
ค่ะ
มีอาหารกิน
อือหือ
อาหารอร่อยมีของที่ระลึกมีนู่นมีนี่เยอะมากที่สำคัญสุดจะเห็นตุ๊กตาเห็นของขลังต่างๆนานาไม่ใช่พี่บีสะสมใช่ไหม
มันไม่ใช่ครับ
แล้วมาได้ยังไงครับพี่บี
เขาให้มาครับคือเขาแบบว่าเลี้ยงดูไม่ได้เขาเคยวันหนึ่งศรัทธาวันหนึ่งไม่ศรัทธาแล้วไม่ไม่กล้าเก็บไว้เป็นของไสยศาสตร์หรือเปล่าก็ไม่กล้าทิ้งก็เอามาให้เราอะไรเงี้ย
พี่บีแล้วมาวางๆนี้แล้วเคยมีเหตุการณ์น้องๆเขาเดินมาเยี่ยมบ้างไหม
บางทีน้องๆแบบคนที่อยู่ในร้านเขาก็จะมีบอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับคือล่าสุดที่ปรับปรุงอยู่ที่ร้านร้านแรกนะครับ
อย่างเช่น นาถาร้านแรก
ใช่ช่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าอันนี้ที่นี่คืออะไรเนาะเขาก็ไปซ่อมอะไรเงี้ยเขาก็ไปถามน้องเขาบอกว่าเขาเจอกุมารคนนึงยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เป็นกุมารเลยเหรอ
เขาว่าอย่างนั้นตอนแรกเราก็เอ้ยมันจริงเหรออะไรเงี้ยอยู่ดีเขาเพราะเขาไม่รู้จักอะไรใช่ไหมครับพอเขาขึ้นไปแล้วเขาก็เห็นว่าเฮ้ยเขาเห็นเนี่ยไอ้ตุ๊กตาเนี่ยแบบนี้เลยเป็นเด็กเดินลงมาจากบันไดอะไรเงี้ย
อืม และที่นี่มีบ้างไหมพี่บี
ที่นี่ก็จะมีเหมือนตุ๊กตาแบบตุ๊กตาลูกเทพเนาะที่มันมีเอามาวางวางไว้อย่างเงี้ยหลายอยู่แล้วก็จะมีตัวที่แบบนางจะแบบโด่งดังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่นี่คนก็ชอบมาเล่นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้อะไรให้
อืม มีตัวโด่งดังด้วยเหรอคะ
ใช่ก็ที่ไปออกรายการบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่าไปสนทีนี้อย่าสนใจสนใจแค่ว่าที่นี่มีอาหารอร่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สร้างอาหารฟิวชั่นมีเครื่องดื่มใช่ไหมพี่พี่บี
ใช่อาหารนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเชฟที่มาทำให้เนี่ยเป็นเชฟมิชลินสามดาว
เฮ้ย
นี่
มาจากนิวยอร์ก
บอกว่าเราจะต้องมาเจอกับหมอบีอ่ะก็คิดว่ามาถึงร้านอ่ะร้านจะแบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็จะดูแบบขลังๆหน่อยแต่เนี้ย
อืม
feel พอเข้ามาแล้วอะมันรู้สึกแบบมันรู้สึกสบายนะ
พี่บีขาไดอ่ะมีคนตามมาไหม
ผู้หญิงผมยาวด้วยเออใช่ผู้จัดการใช่
ผู้จัดการ ว่าละหรือว่าแล้วต้องผู้จัดการ
ของพี่ก้องอะคะมีใครตามไหม
เอ้ยตะกี้เห็นมาคนเดียวนะอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครชอบอะไรอย่างเงี้ย
โทษนะ พี่บีเนี่ยไปออกรายการไหนก็ตามนะเขาจะต้องทักคนนู้นคนนี้ตลอดพี่ก็งงว่าพี่พี่บีเนี่ยคุยกันก็พอสมควรแล้วคุยพอสมควรเนาะ
นี่
ครับ
ไม่เคยทักใช่เลย
หนูก็ไลน์หาเขาบอกช่วยทักหน่อยเขาก็ไม่ทักเขาบอกไม่มีอะไร
ไม่ทักของก้องไม่มีอะไรให้ทักเลย
อ๋อมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอ่ะ
หมายถึงว่าโดยปกติแล้วอะเวลาเราทักอะอะไรจะดลให้เราทักอะค่ะ
ไม่ปกติผมไม่ทักซีซัวอยู่แล้วครับอืมคือถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆหรือโดนบังคับอะไรเราเราก็จะไม่ทักอยู่แล้ว
งั้นเรามาเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่านิทานหมอบี
อ่า
ก็นิทานเนี่ย
กาลครั้งหนึ่ง
<laughs> ก็นิทานเนี่ยไม่ได้มีอะไร
เออ พี่บีหนูถามหน่อยเออพี่บีบอกว่านิทานพี่บีเนี่ยพี่บีอันนี้คือเป็นนิทานที่บีนิมิตขึ้นมาเองหรือว่ารู้สึก
<laughs> นี่ถ้าไม่ใช่พี่ก้องนี่ไม่มาออกมาพูดเรื่องนี้นะ
เออเอาเอาคร่าวๆคร่าว
ไม่มันก็คือเอาจริงๆเอาง่ายๆแล้วกันว่ามันคือเรื่องราวที่ผมก็แค่เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องเล่าเฉยๆใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ฟังมันก็ก็เรื่องของเขาไม่ได้มีอะไรไม่คือคือสิ่งที่ผมพูดมันเอามามาให้ค่าอะไรไม่ได้
อืม อืม อื
นี่ละกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทุกอย่างเนี่ยกฎแห่งกรรมเนาะมันก็ทำงานของมันอยู่แล้วใครทำดีอะไรเดี๋ยวมันก็ได้ดีเองอะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันก็ไม่ดีเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ม อืม หนูสงสัยปัจจุบันเนี่ยนะหนูว่าเทคโนโลยีมันไปไกลมากพี่บีขากฎแห่งกรรมมันยังมีอยู่จริงไหม
กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องธรรมชาติครับเราหิวเรากินเราก็อิ่มนี่คือกฎแห่งกรรม
อืมอืม
เออเราไปดุด่าว่ากล่าวใครอย่างเงี้ยเราก็ร้อนรนในใจ
อืม
เราก็รู้สึกว่าใจไม่มันไม่เป็นปกติอันนั้นก็คือกฎแห่งกรรมเออเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยุคไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่ดีครับ
อืม อืม เหมือนคำว่านรกในใจใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเราโกรธใครเราเกลียดใครเราเครียดแค้นใครอะตัวเราเองก็ทุกข์เนาะแล้วเราก็พังตัวเราเองเวลาเรารักใครเรามีเมตตามีมิตรภาพที่ดีต่อกันเราก็รู้สึกว่าเออมีความสุขมันก็เป็นบุญกับเราเองแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเจอกันมาไม่เคยทักอะไรกันเลยแต่ไปเจอคุณปิงปองไปทักเขาสัมผัสได้
อืม
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจมากเลยไม่ไม่คือคือไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะแล้วเขาก็นัดไปที่สตูดิโอเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เขาบังคับหรือเปล่าคะหรือว่า
อืม
ก็คุยกันปกติไม่ได้ทักอะไรตอนแรกเสร็จแล้วก็คือเหมือนมีช่วงนึงที่คุยกันว่าเอ๊ะมันมีไหมโอกาสที่สมมุติเราไปอยู่ที่ไหนสักที่นึงแล้วมีใครมาขอความช่วยเหลือเราก็คุยกันแบบจริงๆมันคุยนอกรอบครับมันไม่ได้คุยในรายการ
อืม
อือฮึ
เออก็เอ๊ะเออบังเอิญว่ามันมีแล้วรู้สึกว่าอันนี้เราน่าจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมก็เลยบอกไปว่ามีคนชื่อนี้ชื่อนี้แบบนี้ที่เขารู้จักไม่ใช่กับคุณปิงปองนะกับเจ้าของตึกที่คุณปิงปองไปเช่าอาศัยอยู่
อ๋อคือปิงปองอยู่คอนโดนี้อ่ะยกอย่างนี้ด้วย
อ๋อ อ่าอ่า
และเจ้าของตึกนี้มีไอมาอยู่กับเขาอ่า
อ่ารู้จักกับคนเนี้ยที่เสียชีวิตประมาณนี้ก็เลยบอกไปเราก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นข่าวดัง
อืมทุกคนสงสัยว่า เวลาที่พี่บีเอะอะไรขึ้นมานะเอะขึ้นมาเนี่ยมันเอะขึ้นมาจากอะไรคือมันมีโทษนะบางคนก็บอกพรายกระซิบบางคนก็มีร่าง
อืม โอ้
พี่บีรู้รู้ได้ยังไงวิธีการ
ผมไม่มีอะไรเลยผมไม่มีเครื่องรางของขลังไม่มีคนชอบคิดว่ามีกุมงกุมารอะไรผมไม่มีอะไรเลยผมเป็นคนปกตินี่แหละแต่ก็ถ้าเกิดว่าเราสงบจิตสงบใจแล้วภาษาบ้านๆคือการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมีอะไรบ้างก็นิดๆหน่อยๆอะไรครับไม่ได้เยอะอะไร
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันจะมันจะรู้ได้ยังไงอะคะ มันจะคิดออกขึ้นมาเองว่า เอ๊ะ คนนี้ใช่ไหม หรือยังไงคะ
แล้วแต่ครับมันมีแบบสมมุติเราทำสมาธิแล้วแล้วสมมุติมันมีเขาอยากจะมาสื่อสารกับเราก็เรื่องหนึ่งบางทีเราก็เห็นเองบางทีก็เป็นเสียงเป็นภาพแล้วแต่หมดเลยครับมัน
อ๋อเป็นเสียงเหรอ
มัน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 ไม่สามารถมันไม่มีสูตรสำเร็จอะ
เป็นแบบ โฟร์ ดี แล้วแต่ว่าจะมายังไง
แล้วแต่แล้วแต่
มันมันเหมือนภาพ ก็อย่างนี้ไหม
คือมันแล้วแต่ว่าถ้าคลื่นเขาส่งมาดีแล้วกันเราก็เห็นชัดรู้เรื่องเยอะใช่ไหมฮะถ้าคลื่นเขาไม่ดีเขายังเป็นแค่ สามจี อย่างเงี้ยมันก็มามันก็ไม่ชัดไงมันก็แล้วแต่
อ๋อพี่บีหมายถึงว่ามันเหมือนกับเป็นคลื่นพี่พี่บีมีเครื่องรับ
ใช่สมมติผมเป็นคนรับอย่างเงี้ย
แล้วคนนี้ก็เป็น แล้วมีเครื่องมีคนส่งคลื่นมาซึ่งคลื่นตรงนี้เราสองคนกล้องกันอาจจะรับไม่ได้
อ่า อะไรประมาณนั้น
จริงๆทุกคนน่าจะมีนะคะ เพียงแต่ว่าต้องปฏิบัติ
จริงๆทุกคนทำได้ใช่
ถ้าปฏิบัติอะมันจะรับได้
ใช่
หรอพี่บีจริงเหรอ
ใช่เป็นเรื่องธรรมดาผมไม่รู้สึกว่ามันแปลกอะไรถ้าคนทุกคนทำได้หมดเลย
จริง จริงๆ
ไม่ได้แปลก
อ่ะ
ถ้ายิ่งปฏิบัติอาจจะยิ่งมา
อะไร ใช่
แล้วแล้วพี่บีเห็นแต่เด็กๆเนี่ยพี่บีไม่ตกใจเหรอ
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้กลัว <laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่ตกใจแต่แรกอยู่แล้ว
ครั้งแรกเลยที่รู้ว่าตัวเองสามารถสื่อได้อะนานหรือยัง
อ๋อก็อันนี้ก็คือคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเด็กๆเนี่ยเวลาไหว้เจ้าตรุษจีนสารทจีนเราก็ชอบบอกแม่ว่ามีใครไม่รู้มามานั่งกินมาเต็มไปหมดเลยแม่ก็จะเล่าให้ฟังตอนเราเริ่มจำความได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบเจอนู่นเจอนี่หรือว่าบางทีเราเห็นแล้วแต่ก่อนปากไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะไปทักคนนู้นคนนี้ซีซัวไปหมดอย่างเงี้ยเขาก็เกลียดที่หน้าเราแบบเราประหลาดอะไรเงี้ยประมาณ
อืม
อืม
นั้น
บีจ๋าแล้วอย่างพี่บีมุดถ้าเกิดไปตามถนนไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเห็นไหมว่ามีใครขอความช่วยเหลือ
โดยปกติทุกวันนี้อ่ะคือด้วยความที่แต่ก่อนอ่ะมันมันเยอะใช่ไหมครับมันก็วุ่นวาย
เออเออ
เราก็เรียนรู้ฝึกปฏิบัติเพื่อให้ปิดได้
อ๋อปิดได้
ใช่สมมติถ้าปิดอย่างตอนนี้เราคุยกันแล้วก็ปิดปกติผมก็เป็นคนธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้รับรู้อะไรที่มันพิสดารเออถ้ามันจำเป็นต้องใช้ว่ามันมันเปิดตลอดมันไม่มีประโยชน์อ่ะ
อืม อ๋อเมื่อก่อนนี่คือทำไม่ได้ก็เปิดตลอดมันก็จะรับรู้หมดว่าอันนั้นอันนี้มีอย่างนี้งี้
ใช่ใช่ ใช่มันก็เละเทะไปหมดอะไรเงี้ยครับมันก็เหนื่อย
อย่างวุฒิโทษนะขับไปตามถนนก็เห็นเลยรู้เลย
ใช่ใช่อะไรถ้ามันมีแบบแรงๆหรืออะไรมันก็เหมือนกับเราเปิดให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็มาทักทาย
ผ่านแม่น้ำก็รู้เลย
ใช่ อะไรประมาณนั้นมันก็เยอะเกินนะครับมันก็ดูไร้สาระพิกลอ่ะเออ
พี่ก็เลยปิด
ใช่
เพราะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ครับแล้วถ้าเออถ้ามันมีเรื่องที่ต้องใช้จริงๆคือสมมติพี่ก้องพาสักคนหนึ่งมาอย่างเงี้ยเราก็จะตอนแรกเราดูก่อนว่ามันมีเรื่องหรือเปล่าถ้าไม่มีผมก็ไม่เปิดนะ
คือต้องบอกก่อนนะคนชอบโทรหาพี่ก้องบอกว่าเนี่ยอยากดูกับพี่บีพี่บีไม่ใช่หมอดูนะ
<laughs> ดูนะ
ต้องอธิบายในในนี้ก่อนนะคะต้องเอาออกอ่ะคือเขาไม่ใช่หมอดูไม่ใช่ว่าค่าตูค่าดูกี่บาทเขาไม่รับเงินดูนะคือจะไปพี่บีจะทำให้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีความเดือดร้อนอย่างมาก
ใช่
หรืออาจจะคิดว่าตัวเองเดือดร้อนแต่มาจริงๆไม่เดือดร้อนมันก็ช่วยอะไรไม่ได้
ใช่มันก็ไม่มีอะไรมันก็เสียเวลาเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ยกตัวอย่างถ้ามีคนที่ตายแต่ไม่รู้ตัวเองว่าตายแต่มีความแค้นความโกรธอยู่เขาจะรู้ไหมว่าเขาจะไปจุติเลยหรือเขาจะอยู่ต่อ
จริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับใจที่เขายึดไว้ขนาดไหนที่เขาโฮไว้นานๆเขาแบบมันเข้มข้นมากๆอ่ะเขาก็แบบเหมือนไม่ยอมแต่ไม่ยอมกับตัวเองนะไม่ใช่มีใครมาทำอะไรนะมันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเฉยๆแต่สักพักถ้าเขาเริ่มรู้แล้วเริ่มมันมันระลึกได้หรือด้วยอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะแต่เขาก็เฮ้ย มันไม่ใช่นี่หว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่อ่ะเราตายแล้วอย่างเงี้ยหรือใครมาสะกิดต่อมนิดเดียวอะไรเงี้ยก็ไปเขาไม่มีสิทธิ์จะอยู่อยู่แล้วมันเลือกไม่ได้ครับ
โอ้เหรอ
โอกาสที่มันน้อยมากมันนิดเดียว
แล้วเราจะรู้ไงว่าเราตายไม่ตายพี่บี
ปกติธรรมชาติเรารู้อยู่แล้วครับ
เอาเขาบอกว่าสามวันเจ็ดวัน
โอ้อันนั้นเนี่ยอันนั้นก็คือเหมือนกับว่าเรายังมีเยื่อใยอยู่เนาะเยื่อใยอยู่เหมือนใจเราที่บางทีเรายังคิดค้างอยู่จากตอนเมื่อคืนที่นอนอย่างเงี้ยฝันแล้วก็ค้างเอ้ยตื่นมาเออมันจำได้หรือเก็บไปฝันต่อเนี่ยคืออารมณ์เรามันยังค้างอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ไม่แปลกแต่ถึงเวลามันต้องไปอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไปเลย
แล้วถ้าเกิดโทษนะอย่างเคสถ้าเกิดแบบคนไหนที่ยึดมั่นถือมั่นแค้นหนักถึงเรื่องที่ไม่ได้ความบริสุทธิ์ธรรมยุติธรรมถ้าไม่ไปเรามีวิธีการทำยังไง
อืม ครับ
น้ำหวานเข้มข้นตรา Hale's Blue Boy
ดีนี่ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่เคสถ้าเกิดแบบคนไหนที่ยึดมั่นถือมั่นแค้นหนักถึงเรื่องที่ไม่ได้ความบริสุทธิ์ธรรมยุติธรรมถ้าไม่ไปเรามีวิธีการทำยังไง
อืม ครับ ก็ได้หลายวิธีครับหนึ่งก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องมีการกระตุ้นรู้ของเขาเองเนาะหรือญาติพี่น้องเนี่ยศัพท์ทางพุทธคนก็ชอบพูดกันเนาะว่าถ้าฆ่าตัวตายตายผิดปกติเนี่ยต้องทำวิปัสสนาไปให้เคยได้ยินเนาะอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนกับทำบุญใหญ่อะไรสักอย่างเพื่อให้จิตใจมันผ่องใสอะแล้วบอกบอกกับคนที่มันใกล้ชิดสนิทสนมและมีคุณค่าต่อกันนั่นเนี่ยมันบอกได้
เหมือนญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆที่รักเขา
ใช่
ช่วยกันส่งพลังให้เขาไปอย่างสงบอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
แล้วก็อธิษฐานเขาอโหสิกรรม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไปจุดไปสู่สุคติ
อะไรอย่างเงี้ยสมมติสมมติว่าสองคนเนี่ยรู้จักกัน
อืม
ผมไม่เกี่ยวเลยผมไม่รู้จัก
พี่ อ่า
อ่าสมมติพี่ก้องตายสมมติได้ไหม
อุ้ยตายเอาสมมติสมมติ แต่การสมมติอย่างนี้ทำให้ว่างอายุยืนขึ้น
เออ
อ่าเราคิดในแง่ดี
สสมมติพี่ก้องตายอย่างเงี้ยพี่ก้องไม่ได้รู้จักผมอย่างเงี้ย
อืม พี่ถึงไม่กล้าบอกว่าไหนตาย ไม่กล้าบอกว่าไหนแต่ผมก็ตาย
ถ้าสมมติพี่ก้องตายแล้วแบบพี่ก้องไม่ได้รู้จักผมอย่างเงี้ยอยู่ดีผมไม่บอกหรือว่าไปพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือทำบุญให้พี่ก้องก็แบบใครอะ
เออ
อะไรวะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้สนใจไงแต่อ่ะเนี่ยคือคนที่รู้จักกัน
อืม
อืมพี่ก้องจะกินอะไรบอกนะคะ
รักกันอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืมอ๋อเป็นเป็นแบบนี้คือคนใกล้ชิดก็จะมีผลกว่า
ก็จะฟังไง ใช่มีผลมากกว่า
ในแก้อย่างนั้นและอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดคนใกล้ชิดช่วยก็ไม่ไป
ใช่
แปลว่าเขาแค้นมาก
พี่บีช่วยได้ไหม
ผมช่วยได้บางกรณี
มีบางกรณีที่ช่วยไม่ได้ด้วยเหรอพี่
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ลืมหูลืมตาจริงๆมีความเครียดแค้นแบบโคตรจะเข้มข้นจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ฟังผมหรอกผมก็ต้องเอาแบบใครที่มันแบบเหนือเหนือมาทำให้ถึงจะทำได้
หมายถึงหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติอย่างจริงจัง
ใช่ใช่
และก็บริสุทธิ์
ใช่
และอีกเรื่องหนึ่งพี่บีขาที่มีเรื่องเหมือนกันที่คนกำลังฮือฮาเหมือนกันมาถึงคำทำนายจากวิญญาณในวังที่ตรงกับยุคสมัยตอนนี้พอดีเลยอันนั้นพี่บีได้จากตรงไหนมา
จริงๆมันเป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องเล่าของคนผู้เฒ่าผู้แก่อะไรอย่างเงี้ยมันมันเล่าแล้วบังเอิญว่าเรื่องราวมันแบบเอ้ยมันดูเหมือนจะตรงตามเวลาไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยมันมีเรื่องราวนะที่เขาสมัยก่อนมีเอ่อมีผีท่านหนึ่งในสมัยรัชกาลที่หกอะไรนู่นนี่นะคือเขารู้กันหมดแหละมันจะมีช่วงโรคระบาดเกิดขึ้นช่วงประมาณนี้แล้วมันจะไปสิ้นสุดหรือจบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 มันตรงกับปัจจุบันเหรอ
มันก็ตรงนะทุกวันนี้มันก็คือมันก็ยังเป็นเหมือนตามนั้นอยู่อาจจะเป็นเรื่องของสถิติที่มันพอดีหรือเปล่าใช่
แล้วมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่พี่บี
คือถ้าตามในตำราเขาบอกว่ามันจะไปพีคตอนช่วงนี้แหละมีนาเมษามันจะพีคตรงนี้แหละแล้วพอเมษาปุ๊บแล้วมันจะค่อยๆลง
อืม เบาลง
ใช่เบาลงแต่มันก็มีหมายเหตุด้วยนะว่าถ้ามนุษย์มันไม่สร้างเรื่องให้มันชิบหายเองอะไรอย่างเงี้ย
ว่า จากเมษาไปแล้วจนถึงปลายปีสุดท้ายเนี่ย
อืม
จะมีอะไรขึ้นมาอีกไหมโรคขึ้นมาอีกไหม
อันนี้สำคัญเลยจะไม่พูดที่ไหนพูดของพี่ก้องที่เดียว
คือ
อืม
เอาเรื่องเบาๆก่อนแล้วกันนะ
เอาเบาๆ
อ่าเอาเบาๆก่อน
เรื่อง
จากเบาไปหนัก
เบาๆเนี่ยถ้าใครไปศึกษาดูจะรู้ว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยน้ำมันจะเยอะฝนตก ผิดปกติหน่อยปรับเปลี่ยนฤดูกาลครึ่งปีหลังเนี่ยน้ำหายวุบเลย
อื ม อ๋อเหรอ
อ่าน้ำมันจะแห้งเนี่ย
น้ำท่วมแล้วก็แห้งแล้ง
ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าช่วงนี้เราบริหารจัดการน้ำดีช่วงครึ่งปีหลังรอดแต่ถ้ามันประมาทว่าน้ำเยอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ปลายปีอาจจะเกิด
แรงชัวร์
ภัยแล้ง
ใช่แย่ชัวร์
อืมนี่เรื่องเบา
อุณหภูมิก็สูงขึ้นอันนี้เรื่องเบาๆ
เอาเรื่องกลาง
<laughs> เรื่องกลางๆก็คือเรื่องเรื่องภัยไข้เจ็บนี่แหละเรื่อง
ๆ
ๆค่ะ
โควิดเนี่ยก็อย่างที่ว่าครับจริงๆถ้าไม่พูดถึงเรื่องคำทำนายอะไรอะเรื่องเทรนด์ปกติเขาจะรู้ว่าเออช่วงเมษาพฤษภามันจะเริ่มดีขึ้นจริงๆเข้าหน้าร้อนแล้วด้วยมันจะเริ่มดีขึ้นถ้าพวกเราช่วยกันนะ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าเละเทะเต็มที่เลยเงี้ยสงกรานต์ไปลุยกันให้เต็มที่เนี่ยพังแน่นอน
ถอดหน้ากากเทสาดน้ำสุฤทธิ์อันนี้
ใช่อันนี้พังแน่นอนถ้าไม่มีการดูแลอย่างเงี้ยคืออย่างอย่างเราเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ปัญหาเยอะอะไรเงี้ยแต่กับคนที่เขาไม่มีกินจริงๆอ่ะอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องที่สามที่บอกเป็นเรื่องรุนแรงมากๆของปีนี้
อืม อืม คือ
คือความอดอยาก
จะเกิดขึ้นอีก
อดอยากแน่นอน
แค่นี้ก็หนักกันมากแล้วนะคะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องใหญ่มากนะถ้าถ้าใครคิดว่า
หมายถึงเรื่องปัญหาปากท้อง
ใช่อันนี้ใหญ่แล้วไม่ได้ใหญ่เฉพาะประเทศด้วยจริงๆคือใหญ่ทั่วทั้งโลกแต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรงมากๆแน่นอนถ้าคนเราไม่สังเกตคือเราคิดว่าบ้านเราว่าเป็นประเทศที่เราผลิตอาหารเองได้เนาะ
อืมอืม
ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูนี่เราก็จะเห็นสัญญาณมาเรื่อยๆนะเพราะว่า
น้ำมันแพง
น้ำมันแพง
หมูแพง
พอน้ำมันแพงก๊าซธรรมชาติแพงก๊าซธรรมชาติแพงเกิดอะไรขึ้นอาหารสัตว์แพง
อืม
อาหารสัตว์แพงปุ๊บกระทบบ้านเราแน่นอนพออาหารสัตว์แพงต้นทุนการผลิตก็สูงใช่ไหม
อืม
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 นี่สูงขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถ้าใครยังไม่รู้ตัวคอกหมูทั้งหลายแหล่เนี่ยปิดไปห้าสิบกว่าแห่งทั่วประเทศแล้วนะ
อืม
สูงขึ้นขนาดนี้อาหารสูงขึ้นแก๊สหุงต้มสูงขึ้นทุกอย่างสูงขึ้นปุ๊บอาหารขึ้นปุ๊บเป็นเท่าตัว
เดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟเพิ่มขึ้น
ใช่
อืมมีวิธีแก้ไหม
<laughs> จริงๆอ่ะเรารู้กันอยู่จริงถ้าสมมติว่าคนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เนาะมีหัวพอในการเรื่องทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าไปการใช้ปุ๋ยทำปุ๋ยเองอะไรเองเนี่ยให้มันเป็นกระบวนการครบวงจรเนี่ยทำไปเถอะรับรองชีวิตรอด
อืม อ่ะเรื่องที่สามเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการทำมาหากินเรื่องปากท้องมีหนักกว่านี้อีกไหม
อืม อันนี้ก็ไม่รู้จะหนักอะไรขนาดนี้แล้วนะวิกฤตเรื่องเรื่องอาหารน่ะที่แบบราคามันสูงปี๊ดขนาดนี้ใน รอบร้อยปีเนี่ยมันเกิดไม่กี่ครั้งหรอกมันเคยเกิดไปแล้วช่วงหนึ่งนะ
อืม อืม
ปีนี้น่ากลัวโคตรๆบอกเลย
ฉันต้องระวังตัวเก็บ
ใช่
เพราะฉะนั้นมีเงินเก็บไว้เลย
เงินเก็บทอง
เอ้าเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืมงั้นเอาไงอ่ะ
เนี่ยสมมติพี่ก้องมีเงินเก็บสักร้อยล้านอุ้ยเกินเนาะน่ามีเกิน
ไม่ถึงไม่ถึง
เกินเกิน
<laughs> คิดเล่นๆไอ้เงินเฟ้อที่ว่ามันแบบอุ้ยห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์น่ะอันนี้คือแค่เปอร์เซ็นต์ของเงินเฟ้อถูกปะ
เงินที่มีอยู่ร้อยล้านก็ตกลงมาเลยอ่ะ
ถ้าเราคิดแค่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราคิดไม่ถูก
เออ
มูลค่าเพิ่มของแต่ละปีที่มันแตกต่างออกไปคิดเล่นๆนะผมคิดคร่าวๆให้สมมติหนึ่งร้อยล้านที่พี่ก้องมีอยู่เนี่ย
อืม
พี่ก้องจะเหลือแค่ประมาณแปดสิบล้านหายไปเลยยี่สิบล้าน
มันหายไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อยู่ดีก็หายไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไหวไหม
พี่บีจะมีภัยพิบัติไหม
ภัยพิบัติแต่ปีนี้ผมว่าเป็นปกติเราก็น้ำท่วมเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
<laughs>
ทุกอย่างก็เป็นปกติอยู่แล้ว
ท่วมเดือนไหนก็เดือนนั้นแหละเหมือนเดิมภาคไหนก็ภาคนั้นตรงไหน
ใช่ครับ
พี่ว่าวงการไหนจะเฟื่องฟูสุด
ก็ตรงนั้นแหละ
วงการของการทำอะไรดีๆ
เพื่อสังคมอย่าง
เพื่อ
อ่า
เงี้ยเหรอ
สังคม
ใช่ผมว่ามันตอบโจทย์คนมันมันตอนนี้มันต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันละเออมันมีอะไรให้ช่วยเนี่ยเขาเขาอยากพุ่งเข้าไปหาทันที
อืม ถามพี่บีหน่อยเพราะพี่บีจริงๆเป็นคนที่สอนพี่ก้องตลอดเวลาเรื่องการทำบุญสงกรานต์ปีใหม่จะถึงแล้วควรทำบุญยังไงดีพี่บี
ทำบุญยังไงให้เออปากท้องเราพอรอดไปได้
หนึ่งไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินไปทุ่มอะไรเยอะแยะคือทำบุญมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์เข้ามันไม่ใช่เสมอไปนะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ดี
อืม
แต่ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้แล้วในยิ่งช่วงนี้มันช่วงเนาะโควิดอ่ะ
โควิด
เออไม่ต้องไปหรอกเก้าวัดสิบวัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าทำบุญคือทำตัวเองให้มันสบายใจชุ่มชื่นหัวใจทำอะไรดีๆก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำงานก็ตั้งใจให้ดีที่สุดดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดไอ้นี่ก็ได้บุญแล้ว
อืมอืม อืม อะอย่างเช่นยกอย่างก้องบอกว่าอยากทำบุญก็ไม่ต้องไปวัดอ่ะก้องก็ก้องก็แค่กดแอปไปที่เอามูลนิธิหนึ่งแล้วก็โอนเงินไป
ใช่ ใช่ก็อันนั้นอันนั้นคือการทำทานเนาะทานว่าการให้ใช่ไหมคะถ้าทำแล้วสบายใจก็จบแต่เราก็ต้องย้อนกลับมาว่าก่อนที่เราไปไหว้พระเราเคยดูแลพ่อกับแม่เราหรือยังใช่ไหมดูแลคนในครอบครัวเราไหมเพื่อนฝูงลูกน้องเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลเราทำหน้าที่ของเรารับผิดชอบเราได้ดีที่สุดหรือเปล่า
สบายใจ อืม อืม อื ม อืม
เออเป็นคนทำงานสร้างสรรค์สื่อที่มันตอบโจทย์หรือว่ามันให้แก่สังคมได้หรือเปล่าหรือเราเทคเอาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ทำบุญเท่านั้นเลยครับ
อืม อืม อ่ะอย่างน้องสาวหนูน้องไดเนี่ยเขาเปิดศูนย์กี่ศูนย์แล้วลูก
ครับ
สี่ค่ะ
มีคนเสียชีวิตเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
อย่างเงี้ยพี่บีมีอะไรอยากจะสื่อสารบอกกับไดบ้างไหมว่าควรทำอะไรบ้าง แปรงสีฟันไบเซนเทอร์ พี่บีมีอะไรอยากจะสื่อสารบอกกับไดบ้างไหมว่าควรทำอะไรบ้าง
<laughs> จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเราประคองจิตประคองใจเราเนาะให้มันเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยให้มันเห็นเป็นเรื่องธรรมชาติไงว่าการตายเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
คือไม่ได้บอกว่าให้ enjoy นะไม่ใช่แต่มันถึงว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดปราศจากความแบบขุ่นข้องหมองใจหรือมันรู้สึกแย่ไม่งั้นทำบุญแล้วมันได้บาปมันก็ไม่ work เนาะเออทำบุญแล้วมันต้องได้บุญจริงให้มันมีความสบายใจจริงๆให้เกิดประโยชน์จริงๆทุกวินาทีให้มันเกิดอะไรที่มันเกื้อกูลกับชีวิตจริงๆอ่ะแค่นี้ก็โอเคแล้ว
มีคนตามอยากมาขอบคุณเขาไหม
<laughs> ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาขอบคุณเนาะเราต้องขอบคุณเขาต่างหากว่าเราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือได้สร้างสรรค์ได้ทำอะไรดีๆถ้าไม่ออกมาทำไม่ได้ลุกขึ้นมาทำเราจะมีโอกาสได้ทำดีๆไหมล่ะมันก็ไม่มีเนาะ
อืม อืม
ควรหยุดเมื่อไหร่ดีคะ
<laughs>
ช่วยสื่อ ถามให้หน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนทำนะ แล้วยิ่งทำมันยิ่งเห็นปัญหา
ครับ
ยิ่งทำแล้วยิ่งยิ่งรู้สึกว่ามันหยุดไม่ได้ เพราะว่า ถ้าเราหยุดอ่ะ คนมันจะไม่มีที่พึ่งอ่ะ
ก็แบ่งเป็นสองเรื่องนะเรื่องแรกบอกว่าจะหยุดเมื่อไหร่จริงๆตอบไม่ได้หรอกใจเราถ้าเราใจที่เป็นอยากจะช่วยอ่ะเราจะช่วยไปตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องหน้าเรื่องไหนเราก็ช่วยเราก็อยากช่วยแค่นั้นแต่ส่วนหนึ่งที่บอกว่าเราก็ต้องลดคำว่ามานะเนาะของตัวเองมานะคือหนึ่งในสามตัวที่เป็นปัญหาคนในสังคมตัณหาทิฏฐิมานะมานะคือการถือตัวว่าสูงกว่าเขาต่ำกว่าเขาหรือว่าเท่ากับเขาเมื่อไหร่ที่มันมีตัวมีตนอ่ะว่าเราคาดหวังว่าต้องเป็นอย่างนี้เขาน่าจะดีอย่างนั้นเขาไม่ดีกับเราอย่างนี้อย่างเงี้ยเราต่ำต้อยกับเขาเราสูงกว่าเขาเราเท่ากับเขาอย่างเงี้ยเราจะเครียดเอง
อืม อื
โอ้แล้วมันก็จะเป็นทุกข์แค่นั้นแหละ
ม
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันจะไม่มีอะไรหรอก
เออของแต่ไม่มีเลยเลยเนาะ
ไม่มีอะไรหรอก
ทำไมไม่มีอ่ะทักบ้างสิ
มีมีมีคนมีคนตามมาไหม
เนี่ยเนี่ยเวลาถ้าเกิดใครมาบอกว่าทักหน่อยทักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมจะถ้าไม่จำเป็นผมก็จะหนีเลยนะ
แล้วแล้วก็มีคนมี
จะหนีเหรอ
แล้วมีคนตามมาไหมพี่ไม่มี
จะหนีเหรอ
ก็ตะกี้มีอยู่คนหนึ่งไง
นั่นผู้จัดการแต่หนูก็ว่าอย่างไรไม่มีใครหรอกเพราะว่าอย่างไรด้วยความเส้นตัวเองนะแต่คิดว่าเขาเป็นคนทำบุญ
ครับ ใช่
ช่วยเหลือคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชีวิต
เขาเรียกว่าคนทำดีผียังคุ้ม
อ่า
โอ้
ไม่ต้องระวังเลยเหรอ
ดีนะครับจากมนุษย์เราเราก็ต้องระวังจิตระวังใจตัวเองเพราะว่าทุกอย่างชีวิตมันขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมดา
อืมอืม
ใช่ไหมมันไม่มีทางจะสุขตลอดชีวิตแล้วก็ทุกๆบ้างสุขๆบ้างเงี้ยแต่ขอให้มันอยู่ในพื้นฐานที่มันพอโอเคคนที่ทำบุญทำอะไรปกติอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่เหวี่ยง
ค่ะ
อืม
เยอะหรอกมันก็อยู่มันได้
ต้องระวังมีใครมาหลอกเงินไหมคะพี่ก้องเนี่ย
ไม่หรอกเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วนี่พี่ก้องเก่งแล้ว
เจ็บมาเยอะ
เก็บไปเยอะ
<laughs> สรุปก็คือ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
คืออะไร
ให้เรา ดีลกับมันให้ได้ก่อน
อืม
อืม
ให้รู้ว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงไหน แล้วก็แก้มันให้ตรงจุดไม่ใช่เออะไรก็ฉันไปหาหมอบีดีกว่าเพราะว่าหมอบีก็ไม่สามารถช่วยคุณได้
อืม อืม อืม
คนที่จะช่วยคุณได้เป็นคนแรกคือตัวคุณเอง
อ่ะถูกต้องนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็เรื่องนี้ไปคุยไปเคลียร์กันต่อนอกรอบเดี๋ยวต้องโทรหาพี่บีส่วนตัว
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ตอนนี้ค่ะมีคนที่อยากจะสื่อผู้ชมเขาบอกว่าเขาก็มีเรื่องต้องสื่อเหมือนกันและของที่จะสื่อให้ฟังเนี่ยเป็นของที่เรียกว่าสำคัญมากด้วยไปดูดีกว่าเขาจะสื่อสารอะไรกับผู้ชม
หนูอายุห้าสิบสี่แล้วนะพี่ปีนี้นะพออายุมากขึ้นอะเลขเอาเลขสี่ไปแล้วอะทุกคนจะต้องสังเกตเห็นว่า
อ๋อ อืม
เออ
ริ้วต่างๆมานี่ตรงนี้นี่นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ขมวดคิ้วนี่เวลาเราเลิกหน้าผากขึ้นเงี้ย
นี่มันไม่มี
ก็จะมีริ้วอย่างเงี้ยนะปกติจะมีริ้วอย่างงี้แล้วมีเส้นเล็กๆตามรอยตีนกาใต้ใต้ขอบตาเนี่ยแล้วก็ล่องน้ำหมากนี่นะถามว่าดูแลตัวเองไหมดูแลนะแต่ครีมที่ฉันใช้เนี่ยเป็นแบรนด์นอกนะเพราะทุกคนจะสะกดจิตเราว่าของแพงต้อง
เชื่อ
ต้องดี
ดีอ่าแต่พอใช้มาอายุสี่สิบพอตอนสี่สิบเริ่มคิดแล้วทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นเลยวันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเราก็บอกอ้าวพี่พี่ใช้อะไรอ่ะทำไมทำไมหน้าช่วงนี้พี่ไปทำอะไรไม่ทำอะไรครีมพี่ใช้ไตรลาจีน่า ไอกระปุกแดงๆอ่ะที่นีโน่ใช้อ่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยถ้านีโน่ใช้ ถ้าพี่คนนี้ใช้ ฉันจะรออะไรจ๊ะ ลองสิจ๊ะ
อืม
นี่ไตรลาจีน่ากระปุกแดง พอใช้มาสักระยะหนึ่งนะ ไอ้ริ้วรอยเล็กๆ ตามใต้ตานะจ๊ะร่องแก้ม ตีนกา หน้าผากอะไรเงี้ย มันก็แลดูเบาลง หน้ามันก็ดูสดใสและเราก็สำคัญเราไม่แพ้เลยตั้งแต่เริ่มต้นใช้โปรที่เอามาให้วันนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ไม่เคยมีใครได้โปรนี้ไหนๆจะให้ฉันมาพูดให้ทั้งทีอ่ะ
เออ
มันต้องทำให้ฉันไม่เสียหน้า มันต้องให้สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออก ไม่ใช่ปัญหาค่ะที่รัก ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คิดอย่างเดียวคือต้องโทรมาจองก่อน เพราะว่าถ้าไม่โทรจองวันนี้นะคะ อย่าหวังว่าจะได้เจอแบบนี้อีก โทรที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ แอทไตรลาจีน่าค่ะสำหรับรายการนี้ให้แค่ สองร้อย สายเท่านั้นนะคะ โปรวันนี้ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง
โอ้
สองละ
แถมขนาดพกพาอีก สาม ชิ้น ปกติ ห้า ชิ้นเนี่ยเกือบ เก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เราขายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เซรั่มล้วนๆ ไม่มีอะไรปนเลยนะจ๊ะ
อืม
ใช้ได้ สาม เดือนกว่าๆ แล้วตกวันละ สามสิบห้า บาท พี่หนูเนี่ยเป็นคนที่ของไม่อร่อยหนูไม่กินนะ
อืม
ของไม่ดีหนูไม่ใช้ หนูเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงไม่ได้ หนูไม่เอา
อืม
ขอให้ลองเหอะ
อุ๊ยคิม สองร้อยสายน้อยไปมั้งเพราะโปรนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะตั้งแต่ทำรายการมาอันนี้เยอะสุดอีกห้าสิบสายได้ไหม
พี่ <laughs> ไอ้ที่หนูไปขอโปรนี้เข้ามานะทาเลจิน่าเขาด่าหนูเลยนะ
เออ
ขายวันนี้เหมือนขายรักษาหน้าหนูเลยไม่ได้อะไรเลย
โอ้
ให้เขาด่าอีกนิดนะวะ
เพราะว่าฉันว่านะมันคุ้มมาเลยป่ะเธอมันเป็นครีมเป็นเซรั่มหมดเลยอะ
เซรั่มทั้งหมดเลยอ่ะ
เอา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 ให้อีกห้าสิบสาย
นี
โอ้
เท่านั้น
ปรบ
อีก
่
มือเลย
หาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ กดจองไว้ก่อนนะคะ เงินเดือนยังไม่ออกนะคะ หรือช่วงนี้ยังไม่มีเงินไม่เป็นปัญหาทางไตรลาจีน่าเข้าใจดี ให้จองโปรไว้ก่อน โทรนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ไลน์ แอท ไตรลาจีน่ากระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกนะจ๊ะแล้วแถมขนาดพกพาอีกสามกระปุกนะคะห้าชิ้นเนี่ยนะคะวันนี้ขายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทท็อปรู้ไหมใครใช้มั่ง
อืม ใคร
พี่หมูดีโลที่นีโน่ปานธนพรกิ๊กประยุลินปุ้ยพี่มนต์วันพรีเซนเตอร์แต่ละคนของไทรลาจีน่าเนี่ยนะถ้าไม่ใช้จริงก็ไม่พูดนะแล้วไทรลาจีน่าเขามีกฎข้อหนึ่งเลยนะว่า
อะไรคะ
เขาจะไม่ให้เรามาพูดอย่างนี้หรอกถ้าเราไม่ใช้ของเขาจริงๆเหลือไม่ถึงร้อยสายแล้วนะคะคุณรีบหน่อยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ add ไลน์มาที่แอทไทรลาจีน่านะคะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกนะคะแถมขนาดพกพาอีกสามกระปุกนะคะจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเซรั่มล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยเงินเดือนยังไม่ออกยังไม่มีตังค์โทรมาจองก่อนเลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอทไตรลาจีน่าใช้สามเดือนนี้นะตกวันละแค่สามสิบห้าบาทส่งฟรีรูดบัตรได้อย่ามัวลังเลนะคะคุณค่ะรีบกดมาจองเอาไว้ก่อนที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ต้องขอบคุณมากๆเลยคุณคิมนะคะฝากสิ่งดีๆแล้วก็สื่อสิ่งดีให้กับพวกเราช่วงท้ายรายการแล้วลืมถามไอ้สงครามโลกจะเกิดไหม
ถ้าถามผมนะไม่เกิดหรอกแต่ว่ามันผลกระทบแบบระยะยาวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละ
อื
มันจะแย่เราอย่าไปยุ่งเขาเราเป็นประเทศเล็กๆไม่ไม่ควรจะไปยุ่งกับเขา
ม อืมไม่ควร
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนที่เป็นสายบุญเหมือนกัน แล้วก็อาจจะอยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ
เออ
community สายบุญ
ครับ
อ่า
ที่นี่ชวนสักนิดนึงละกันค่ะ
อืมก็นาถะเป็นชื่อของหลวงพ่อชื่อท้ายนาถะแปลว่าผู้เป็นที่พึ่ง
อืม
เราเป็นที่พึ่งให้ซึ่งกันและกันเนาะไม่ว่าจะมาทานอาหารมาทานขนมเนี่ยก็ได้ทำบุญทั้งหมดหรือเอาของมาฝากเป็นเรื่องตลาดบุญเราก็ช่วยได้เต็มที่ทั้งหมดใครอยากช่วยเราเราช่วยเขาเนี่ยมันก็เป็นสังคมที่มันน่ารักเนาะมันเบิกบาน
อืม อืมขอบคุณพี่บีมากๆเลย
ค่ะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณคร
พี่บีมา
มาก ๆนะคะ
ับสวัสดีครับ
กๆค่ะ
มาเตือนสติพวกเราทุกคนนะคะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่กำลังหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจว่า เอ๊ะ เราจะไปต่อยังไงในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้ข้อคิดไปบ้างว่ามาลุยเราแน่นอน มีเงินก็เก็บกันไว้ดีๆ อย่าอย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะ
อืม
อืม
คะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
เผือกร้อนตอนบ่ายนะคะทุกวันเสาร์ทางช่องสามดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกด
สาม plus ค่ะ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
เผือกร้อนตอนบ่าย